เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นดวงรายเดือนประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า หรือ สองพันยี่สิบหก นะคะ ก็ อย่างเช่นเดิมนะคะ ถ้าใครไม่อยากฟังตัวต้นคลิปสามารถกด skip ข้ามเป็นนาทีที่กิ่งฟ้าเขียนเอาไว้ด้านล่างนะคะ หรือกด time stamp ใต้ description ได้เลยนะคะ แล้วก็ขออนุญาตแจ้งก่อนนะคะว่าเนื่องจากคลิปนี้ค่ะ ตอนที่กิ่งฟ้าอ่านอยู่เนี่ย คืออาจจะมีเสียงอู้อี้ เสียงหอบเหนื่อยนะคะ หรือว่าอาจจะมีไอคอกแคกบ้าง <laughs> ต้องขออภัยล่วงหน้านะคะ เพราะว่ากิ่งฟ้ายังมีอาการป่วยนะคะ เนื่องจากพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอนะคะทำงานค่อนข้างเยอะเกินไปนะคะ ยังไงทุกท่านรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ กิ่งฟ้าก็จะรีบหายให้ไวที่สุดนะคะ เลยมาแจ้งเอาไว้เฉยๆนะ โอเค อย่างเช่นเดิมนะคะ คลิปนี้เป็น general reading นะคะทำนายโดยภาพรวมนะคะ ฉะนั้นเป็นเรื่องปกติค่ะ ที่มันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ แต่ขอให้ทุกท่านดูตรงนี้นะคะ เป็น guideline เป็นแนวทางแต่เพียงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดี อยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดที่อยากจะปรับนะคะ การพูดของกิ่งฟ้าหมายถึงว่าความเร็วความช้า ซึ่งกิ่งฟ้าพูดเสมอว่ากิ่งฟ้าไม่สามารถปรับตัวตนของตัวเองได้นะคะ คือกิ่งฟ้าพูดแบบนี้มาโดยตลอด สิบ ปีบวกในการทำ YouTube นะคะ แล้วก็เอ่อมันเหมือนเป็นการทำนายสดอะค่ะ แล้วมันต้องรีบพูดอะไรเงี้ย กิ่งฟ้าก็เอ่อเป็นคนลักษณะพูดอย่างนี้ เพราะว่าติดจากการพูดภาษาอังกฤษมานะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่คุณสามารถปรับความเร็วความช้าได้จากปุ่มฟันเฟืองด้านขวาบนของคุณตรง YouTube ตรงนี้ กดเข้าไปเขียนว่า playback speed หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้านะคะ ถ้าคุณโอเคกับ normal speed หรือว่า speed หรือความเร็วปกติแบบนี้ไม่ต้องปรับใดทั้งสิ้นนะคะ แต่ถ้าคุณอยากปรับเร็วขึ้นช้าลงคุณสามารถปรับเองได้เลยนะคะ ตามใจชอบนะคะ โอเคค่ะ เพื่อไม่การเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
ชาวราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า หรือ สองพันยี่สิบหก นะคะ อ่ะ เรามาดูดวงรายเดือนนะคะ ราศีสิงห์ค่ะ Determination Enlightenment Two of Swords The Hierophant King of Wands Queen of Swords Six of Pentacles The Wheel of Fortune Ace of Wands Page of Wands Six of Swords
Seven of Wands The Strength and the last one ใบสุดท้ายนะคะ The Sun โอเค ราศีสิงห์พลังงานของคุณเนี่ย จะบอกว่า เดือนนี้เป็นเดือนที่ค่อนข้างมงคลของคุณมากเลยนะคะ แต่กิ่งฟ้าพูดเสมอยามขึ้นอย่าหลงระเริงยามลงอย่าท้อถ้ากิ่งฟ้าพูดคำนี้แปลว่าดวงชะตาของคุณค่อนข้างไปในทิศทางที่ดี แต่ดีไม่ดีคืออยู่ที่ตัวเราด้วยนะสำคัญมากๆเลยนะคะ อันดับแรกสิ่งที่กิ่งฟ้าจะบอกเฉยๆเป็นคำเตือนก่อนก็คือทำอะไรอย่ากดดันตัวเองมากจนเกินไป แต่กิ่งฟ้าเข้าใจค่ะบางคนอาจจะบอกว่า เอ่อเหมือนมีความเพียรพยายามทำอะไรบางอย่าง อยากให้มันสำเร็จ อยากให้มันดี มันเลยมีความเพียรพยายามแบบตั้งใจมากๆจนกระทั่งบางทีมันเครียดหรือกังวลเอง ฉะนั้นกิ่งฟ้าอยากให้คุณทำวันนี้ให้ดีที่สุด แต่อย่ากดดันตัวเองมากจนเกินไป เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะความเครียดมันจะทำให้ทุกอย่างมันแบบ ทุกอย่างมันมันมันรวนไปหมดอะค่ะอ่ะฉะนั้นอยากอยากจะบอกคุณว่าขอเป็นกำลังใจให้คุณมากๆ ไม่ว่าคุณเจอกับอะไรอยู่ หรือทำอะไรอยู่ หรือตั้งใจเพียรพยายามอะไรอยู่ มันจะสำเร็จแน่นอนนะคะ เป็นกำลังใจสุดๆเลยนะคะ ขอให้คุณอย่าละทิ้งความพยายาม แต่อย่าทำอะไรจนกระทั่งมันเกินตัวจนเกินไป หรือว่าเอ่อบางทีต้องหาเวลาพักผ่อนบ้าง หรือว่าบางทีการพูดคุยปรึกษากับผู้อื่นมันอาจจะ พบเธอพบเจอทางสว่าง หรือว่าทำให้เราคลายมากขึ้นนั่นเองนะคะ หรือบางคนอาจจะแบบ อาจจะหาวิธีในการพักผ่อนสมองในแต่ละวันลงด้วยก็ดีละกันนะ บางคนบอกนอนเลยค่ะอะไรเงี้ย อย่างกิ่งฟ้าคือนอนโง่ๆค่ะ หรือฟังเพลงปรับสมาธิมันก็จะมีอยู่ไม่กี่อย่างนะคะ จริงๆนะ แล้วก็บางสิ่งบางอย่างเดิมๆเก่าๆอาจจะกลับคืนมาก็ได้ เหมือนสมมติโอกาสที่เคยหลุดลอยไปอาจจะกลับมา บางท่านอาจจะมีการทำอะไรที่เราเคยคุ้นเคยอยู่แล้ว หรือบางคนอาจจะบอกว่าเออกลับไปทำงานลักษณะหรือสายงานเดิมเป็นได้หมดเลย หรือบางคนอาจจะแปลว่ามีโอกาสที่จะจบลงจากบางสิ่งบางอย่าง และเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่สวยสดงดงามและรุ่งเรืองเจริญรุ่งโรจน์มากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยไพ่มันขึ้นเหมือนเป็นลักษณะคำว่าฟ้าหลังฝนกำลังสดใสมากๆสำหรับตัวคุณนะคะ แต่อีกหนึ่งอย่างที่ขอเป็นคำเตือนนะคะว่าทำอะไรก็ตามแต่อย่าอีโก้สูง อย่าคิดว่าเราเก่งหรือเราเด่นกว่าคนอื่นทำตัวปกตินะคะอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็ ทำตัวเป็นน้ำครึ่งแก้วที่แบบคอยเรียนรู้อยู่ได้ตลอดเวลานะคะ ถ้าบางทีเราทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วแบบเราก็อีโก้สูงปัญหาต่างๆเนี่ยถ้ามันเข้ามาหรือว่าใครพูดอะไรเราไม่ฟังเลยมันไม่ได้นะคะอ่าหรือบางทีแบบว่าเฮ้ยเราแบบไม่สามารถที่จะเข้าคนอื่นได้เพราะว่าความคิดของตัวเรา แต่บางคนบอกว่าก็ไม่คิดจะเปลี่ยนฉันกันตัวฉันอย่างนี้ก็เป็นสิทธิ์ของคุณ แต่กิ่งฟ้ามีหน้าที่เตือนเฉยๆว่าหลายๆสิ่งหลายอย่างอ่ะคนเรามันต้องปรับเปลี่ยนอ่าให้มัน อ่าให้มันเข้ากับความเป็นจริงหรือว่า อย่าทำอะไรที่มันทำให้ตัวเองหรือผู้อื่นเดือดร้อนเป็นพอนะคะแล้วก็จงทำในสิ่งที่มันสมควรจะทำคือไพ่มันขึ้นลักษณะคำว่าความยุติธรรมความถูกต้อง นะคะแล้วก็พลังงานขึ้นอีกหนึ่งอย่างว่ามันมีดวงของการเปลี่ยนแปลงและก็ได้รับโอกาสที่ดีเยี่ยมที่จะเข้ามามันจะเป็นแบบนี้เลยเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีกิ่งฟ้าถึงบอกเหมือนเป็นการจบลงหรือตายจากจากบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ดีหรือมันไม่ใช่เริ่มต้นสิ่งใหม่ที่สวยสดมากขึ้นกว่าเดิมจริงๆอ่ะเรามาดูเรื่องการงานแบบเจาะลึกนะคะ Nine of Pentacles King of Cups นะคะ Two of Cups นะ Eight of Cups เห็นไหมเป็นการละวางละทิ้งบางสิ่งบางอย่าง Ten of Cups ไพ่ขึ้นการงานของคุณดีแต่บางท่านถ้าคุณจะไปเริ่มงานที่ใหม่ทำได้นะแต่ถ้าที่ใหม่รองรับแบบมีที่จะไปและไปได้เลยเพราะว่าไพ่มันขึ้นเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่ดีแต่บางคนอาจจะบอกเออทำงานสิ่งเดิมสิ่งเก่าแล้วทำสิ่งเดิมแหละแต่มันอาจจะแปลว่าเป็นการจบบางสิ่งบางอย่างจบโปรเจกต์อ่าทำโปรเจกต์ใหม่แต่บางคนอาจจะแปลว่า เอ่อตอนนี้กำลังเปลี่ยน คนทำงานใหม่อะไรอย่างเงี้ยสมมติเราเป็นหัวหน้าคนอาจจะมีลูกน้องใหม่ๆชุดใหม่ๆหรือว่ามีทีมเวิร์คเข้ามาใหม่ๆก็ได้นะคะแต่บางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้อาจจะต้องทำอะไรหลากหลายงานแล้วก็ไม่สามารถรับทุกงานได้อาจจะต้องละวางบางอย่างหรืองานบางอย่างที่รู้สึกว่าเออสำคัญน้อยที่สุดแล้วมันสำคัญนะแต่สำคัญน้อยที่สุดเพื่อไปทำงานที่สำคัญยิ่งกว่านะคะแล้วไพ่อะขึ้นว่ามีคน back up คอยสนับสนุนดีมากๆแล้วพลังงานคุณอะเหมือนคุณไม่ได้ทำอย่างเดียวในหนึ่งอาชีพคุณอาจจะต้องทำหลากหลายหน้าที่หรือบางคนอาจจะมีอาชีพหลักอาชีพเสริมแต่บางคนอาจจะมีช่องทางในการทำอาชีพเพิ่มก็ได้ซึ่งรายรับก็อาจจะเพิ่มเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันแต่ไพ่ขึ้นว่าถ้าบางคนทำงานเป็นกลุ่มเป็นก้อนหรือว่าทำงานกับหลากหลายคนช่วงนี้ดีมากๆแต่ถ้าสมมติเราบอกเราทำงานที่แบบอาจจะเป็นแนวสื่อออนไลน์อ่าต่างๆช่วงนี้ก็ดีนะคะแต่มันไม่ควรทำอย่างเดียวสมมุติว่าถ้าเราจะทำงานสื่อออนไลน์อาจจะต้องมีหลากหลายโซเชียลเน็ตเวิร์กหลากหลายช่องทางต่างๆในการทำเงินนั่นเองนะคะแล้วไพ่มันขึ้นว่าคุณต้องพร้อมที่จะเรียนรู้หรือหาความรู้เข้าหาตัวมากขึ้นกิ่งฟ้าถึงบอกว่าทำตัวเป็นน้ำไม่เต็มแก้วเดือนนี้คุณจะได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นกว่าเดิมนะคะหรือว่าต้องศึกษาอะไรมากขึ้นกว่าเดิมนะคะเพื่อเอามาพัฒนาตนแล้วไพ่ขึ้นคุณจะมีสมาธิในการทำสิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้นหรือว่าคุณเองอาจจะแบบมีความคิดที่แบบมีไอเดียพุ่งกระฉูดมากขึ้นกว่าเดิมในเดือนนี้โอ้แล้วไพ่ขึ้นแคล้วคลาดการทำงานหรือการใช้ชีวิตของคุณในเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่แบบกิ่งฟ้าพูดเลยว่าดีมากไม่พูดเยอะเอาจริงเจ็บคอนะอันนี้ไม่สบายเจ็บคอเลย <laughs> เอาเป็นว่ามันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ การเรียนล่ะการเรียนอ่ะต้องบอกแบบนี้นะถ้าที่ผ่านมาเราบอกว่าเราทำไม่ได้ไม่สำเร็จเลยลองใหม่ทำใหม่รอบหน้าหรือรอบถัดไปอาจจะสำเร็จก็ได้ฉะนั้นอย่าเพิ่งละทิ้งความพยายามนะคะแล้วก็ในกรณีที่เราบอกว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เรากำลังกำลังจะแบบไปเรียนรู้สึกว่าไม่ใช่ที่ของเราเลยไม่ใช่อาจจะเป็นการเปลี่ยนซิ่วย้ายคณะก็ได้เพราะไพ่มันขึ้นเหมือนกันหยุดเพื่อไปต่อหรือบางคนช่วงนี้อาจจะบอกว่าเออหยุดในเรื่องของการเรียนหรือบางคนอาจจะบอกเป็นเป็นลักษณะคำว่าเฮ้ยปิดเทอมอะไรเงี้ยเป็นก็ได้นะคะแต่บางคนอาจจะเป็นลักษณะของคำว่า เออเหมือน กำลังรอที่จะเริ่มเรียนสิ่งใหม่ๆอ่าหรือเรียนคอร์สใหม่ๆก็ได้นะคะเพราะไพ่มันขึ้นการหยุดจากบางสิ่งบางอย่างเพื่อไปต่ออืมประมาณนี้นะคะอ่าไม่เป็นไรนะคะถ้าสมมติเราบอกว่าเอ้ยเรายังทำไม่สำเร็จไม่เป็นไรลองใหม่ทำใหม่นะคะยังไงความสำเร็จมันมีโอกาสที่จะเข้ามาหาคุณแน่นอนนะคะในเรื่องการเรียนการเงินล่ะ การเงินเอ่อช่วงนี้เนี่ยถ้าคุณจะใช้ตังอะไรเนี่ยแบบเหมือนเหมือนต้องคิดเยอะๆนิดนึงคือหมายถึงว่าไม่ได้บอกให้คิดมากนะแต่หมายถึงว่าคิดว่าไตร่ตรองว่าสิ่งนี้จำเป็นหรือไม่คุณใช้เงินเก่งมากแต่ถามว่าหาเงินเก่งไหมก็หาเงินเก่งแต่ใช้เงินเก่งมากแต่ส่วนมากบางทีอาจจะใช้เงินไปกับแบบความฟุ่มเฟือยอ่ะบางทีอาจจะแบบกิเลสเยอะแต่ถ้ามองอีกมุมนึงบางคนบอกว่าใช้เงินไปกับ ครอบครัวบุตรลูกหรืออะไรต่างๆเหมือนใช้ไปกับสิ่งที่จำเป็นถ้าใช้ไปกับสิ่งที่จำเป็นไม่ว่ากันอันนี้มันก็จำเป็นมันก็ต้องใช้อะเนาะแต่ถ้าช่วงนี้ใช้เงินไปกับสิ่งที่เราคิดเจารณาแล้วเรามีอยู่แล้วจะซื้อมาทำไมเพิ่มหรือว่าจะมีอะไรมากมายหรือมันแบบไม่ได้มีประโยชน์ไม่ได้จำเป็นเลยก็อย่าหาทำแต่บางคนช่วงนี้อาจจะหมดเงินไปกับความสุขของตัวเองบางคนสมมตินะให้เห็นภาพบางคนบอกวิมีศิลปินไอดอลหรือว่าแบบวงที่เราชอบมาเล่นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยอาจจะแบบเอาเงินแบบไปแบบเสียเงินไปกับสิ่งที่เรารู้สึกเป็นความสุขอันนี้ก็เป็นสิ่งของคุณไม่ว่ากันนะคะอ่าแล้วก็บางท่านอาจจะมีโอกาสได้มรดกตกทอดของล้ำค่าของมีค่าหรือมีคำว่าแบบครอบครัวหรือต้นตระกูลมอบอะไรบางอย่างมาให้กับเราก็เป็นได้นะคะเอาเป็นว่าการเงินของคุณไม่ได้แย่เลยแต่แค่ว่าใช้เงินเก่งอืมนะคะแล้วก็ที่สำคัญอย่าให้ใครหยิบยืมตังค์นะอันนี้คือสำคัญมากเดือนนี้จริงๆไม่ควรตลอดไปถ้าเป็นไปได้เพราะว่าจะได้เงินคืนยากหรือไม่ได้เงินคืนแต่บางคนบอกว่าไม่ได้มีมากพอให้คนอื่นยืมค่ะอาจารย์อะไรเงี้ยอ่ะนี่มองในแง่ดี <laughs> แกล้งเล่นนะคะแต่ต้องบอกแบบนี้ว่า อย่าให้ใครหยิบยืมตังค์อย่าไปเซ็นค้ำประกันให้ใครอย่าไปร่วมลงทุนอะไรที่เป็นความเสี่ยงกับผู้อื่นระวังให้ดีนะคะโดยเฉพาะเดือนนี้ อ่าเรามาดูนะคะสำหรับในเรื่องของความรักคนโสดสนิทมีโอกาสที่จะมีคนเดิมคนเก่าหรือคนที่เราเคยรู้จักได้กลับมาพูดคุยกันอีกรอบหนึ่งอืมไพ่คือลักษณะนี้แล้วอาจจะเข้ามามากกว่าหนึ่งคนแต่ไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นคนเก่าเสมอไปอาจจะเป็นคนที่เราอาจจะเคยรู้จักเอ่อเคยพูดคุยกันหรือว่าแบบอาจจะมีอะไรบางอย่างที่แบบคล้ายคลึงกันหรือมี mutual friend แบบแบบเป็นเพื่อนของเพื่อนอีกทีอะไรเงี้ยแล้วไพ่ขึ้นว่าแบบมันอาจจะมี option หรือมี choice มาให้ให้เลือกหรือเราเองอาจจะเข้าไปคุยหรือจีบใครก็แบบเฮ้ยช่วงนี้ก็แบบเขาก็ให้ความสนใจเรากลับอะไรเงี้ยแต่เป็นลักษณะของคำว่ายังไม่ได้ลงหลักปักฐานกับใครแต่มีการพูดคุยกันเกิดขึ้นนะคะมีโอกาสที่จะเป็นชาวต่างชาติได้หรือคนต่างที่ต่างถิ่นได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับคนโสดที่สถานะไม่ชัดเจนหรือคลุมเครือจะชัดเจนกันมากยิ่งขึ้นไหมไพ่ยังคงขึ้นว่า ต้องคุยต่อไปอีกระยะเวลาใหญ่ๆเลยเพราะว่าไพ่ยังขึ้นยังให้ความชัดเจนไม่ได้หรือว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการเหมือนมันทำคะแนนนะต้องพูดแบบนี้เลยนะการทำคะแนน อ่าหรือว่าการพูดคุยให้เยอะขึ้นนะคะเพื่อรู้ว่าควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะสำหรับคนที่มีคู่หรือมีแฟนแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ คนที่มีคู่หรือมีแฟนอะต้องบอกแบบนี้นะถ้ามีเรื่องของคำว่าผลประโยชน์เรื่องเงินเรื่องทองเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเรื่องของคำว่าชู้สาวหรือการไม่ซื่อสัตย์หรือนอกใจกันหรืออะไรที่มันปัจจัยที่มันไม่ทำไม่สามารถคบกันต่อได้อะค่ะคือมันเป็นแบบความผิดที่ร้ายแรงหรือแบบไม่เราทำหรือเขาทำหรือมันแบบมัน toxic หรือว่ามีการทำร้ายจิตใจหรือร่างกายรุนแรงมากๆอะไรเงี้ยมันไปต่อไม่ได้อยู่แล้วมันแปลว่าความสัมพันธ์จบลงเลยนะพลังงานเลยขึ้นเป็นลักษณะถ้ามันไม่ใช่จะจบลงในเร็ววันนี้เหมือนเป็นการลักษณะการจบลงจากบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ใช่ที่กิ่งฟ้าพูดตั้งแต่ต้นแต่ถ้าเราบอกเรารักกันดีไม่ได้มีปัญหากันแฟนเลยค่ะอาจารย์อะไรเงี้ยเราเราโอเคกันให้ข้ามคำทำนายนี้เลยไม่ต้องไปใส่ใจเพราะว่าไพ่มันแค่ขึ้นว่า มันเป็นการระวัดระวังของบางคู่แต่เพียงเท่านั้นนะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงค่อนข้างโอเคค่ะเหมือนเป็นการสร้างอนาคตร่วมกันไปได้เรื่อยๆในเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพเรามาระวังในเรื่องของพวกแบบร้อนใน อะไรที่มันอยู่แบบระบบภายใน เกี่ยวกับ พวกผิวหนังได้ด้วยภูมิแพ้ต่างๆหรือว่าเป็นโรคเก่าที่ต้องระวังมันจะกลับคืนมาแล้วก็ปวดหัวปวดศีรษะโรคเก่าเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนโรคคำว่าพฤติกรรมอย่างเช่นสมมติว่าเราเคยเป็นออฟฟิศซินโดรมมันกลับมาเพราะเราทำพฤติกรรมเดิมแต่มันหายถ้าเราแบบไปกายภาพหรือยืดเส้นยืดสายหรือว่าไม่ทำพฤติกรรมเดิมๆอะไรเงี้ยระวังโรคเก่าจะกลับคืนมาโรคเหมือนเก่ากำเริบอะค่ะอาจากอาการที่มันแบบว่าบางทีแบบเราไม่ได้ตั้งใจก็ได้นะมันเหมือนแบบร่างกายเราเป็นเองอะมันเหมือนกลับคืนมาเราต้องไปรักษามันอีกรอบอะไรประมาณนี้นะคะรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะส่วนเรื่องของการทำบุญกิ่งฟ้าจะพูดเสมอทำบุญกับพระในบ้านพระในบ้านที่กิ่งฟ้าหมายถึงว่าพ่อแม่พ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายคนที่มีพระคุณคนที่ดีกับเรานะคะก็อย่าลืมดีกับพวกเขาด้วยแต่กิ่งฟ้าเข้าใจค่ะแต่ละคนเจอไม่เหมือนกันฉะนั้นกิ่งฟ้าจะพูดเสมอว่าทำเท่าที่เราไหวถ้าเขาดีกับเราให้ดีกลับแค่นั้นเองถ้าไม่ก็ทำเท่าที่เรารู้สึกไหวที่เราไม่เดือดร้อนหรือทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนแค่นั้นพอ ทำบุญถัดไปนะคะ การทำบุญเนี่ยมันทำได้ทุกรูปแบบแล้วแต่เรากิ่งฟ้าไม่จำกัดนะคะการทำบุญก็ต้องทำโดยที่เราไม่เดือดร้อนด้วยนะคะแต่เดี๋ยวกิ่งฟ้าจะดูให้ว่าทำกับอะไรดีที่สุดในเดือนนี้แต่หลักๆเลยถ้าสมมติเราทำบุญแบบโดยที่ไม่เสียตังค์ง่ายๆเลยคือการนั่งสมาธิถ้าราศีสิงห์วันละ หนึ่งถึงสอง นาทีจะดีมากๆสำหรับตัวคุณแต่ถ้าอยากให้ยาวกว่านั้นประมาณ สองถึงเจ็ด นาทีจะดีมากๆใครทำคนนั้นก็ได้อนุโมทนาบุญด้วยอันดับถัดไปการสวดมนต์การสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ใน YouTube เสมอเสริมพระคาถาเงินล้านได้ เก้าถึงสามสิบ จบแผ่เมตตากรวดน้ำด้วยจะยิ่งดีต่อตัวคุณทุกครั้งที่เราสวดมนต์ทำสมาธิหรือทำบุญต่างๆแผ่เมตตาการกรวดน้ำคือดีมากๆควรทำเป็นสิ่งสุดท้ายจบท้ายนะคะเหมือนแบบแบบจบอ่าเราแบบได้บุญกุศลต่างๆอะไรเงี้ยถัดไปอ่ะเรามาดูการทำบุญนอกบ้านทำกับอะไรดีไพ่อ่ะจะขึ้นเป็นลักษณะว่า ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องพวก เอ่อความเป็นความตายอย่างเช่นโรงพยาบาลทำบุญลงศพได้หรือว่าทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการล้างป่าช้าหมายถึงว่าเราร่วมบุญไปถ้าที่ไหนมีการล้างป่าช้าหรือว่า ซื้อผ้าพวกผ้าขาวผ้าดิบห่อศพไปบริจาค หรือว่าอาจจะเป็นการบริจาคเลือด หรือทำบุญเกี่ยวกับเรื่องพวกผู้ป่วยติดเตียงต่างๆ ก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าที่ไหนมีวัดที่ไหนมีการบูรณะหรือสร้างเมรุเผาศพร่วมบุญไปได้เลยนะคะ ก็อนุโมทนาบุญด้วยกับทุกท่านที่ทำบุญกุศลที่ดีนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญนะคะ ขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ค่ะนะคะสำหรับคำทำนายดวงของคุณนะคะ ถ้าท่านใดที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะ กิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนกันนะคะ หรือเพียงกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้า ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้นะคะ แล้วก็ตอนนี้กิ่งฟ้าขออนุญาตฝากนะคะ ร้านมัทฉะนะคะ ของอาจารย์กิ่งฟ้าเองที่กิ่งฟ้าชงเองทุกแก้วเลยนะคะ ตอนนี้จะมีแค่ Delivery อย่างเดียวยังไม่มีหน้าร้านนะคะอ่าก็ถ้าใครอยู่ละแวกนี้สามารถติดตามกันได้ชื่อร้านว่า Card of Cups นะคะ เดี๋ยวกิ่งฟ้าจะขึ้นไว้ด้านหลัง หลังจากจบคลิปอันนี้เดี๋ยวคุณก็จะเห็นนะคะ ก็ติดตามกันได้เข้ามาดูเมนูกันก่อนได้นะคะ เวลาเปิดไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่นะคะ กิ่งฟ้าทำเป็นแค่งานอดิเรกเพราะว่ากิ่งฟ้าชอบชงมัทฉะมากๆนะคะ มีมัทฉะมีโกโก้ มีนมสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็จะมีเมนูอื่นอาอาจจะมาตามมาเรื่อยๆนะคะยังไงก็ติดตามกันได้นะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ
ขออนุญาตฝากร้านมัทฉะคาร์คัพของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ สามารถสั่งผ่าน ไลน์ แมนได้เลยนะคะ ถ้าอยู่แถวนี้กิ่งฟ้าชงเองทุกแก้วเลยค่ะ เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า สองสี่หกห้า Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ